โอเคนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เอ่อ เอ็ม วี นะครับ เราจะทำ เอ็ม วี กันนะครับว่า ทำยังไงนะครับ จริงๆแล้วมันก็มีโปรแกรมต่างๆนะครับ ที่คุณสามารถเลือกใช้นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องแนะนำว่าคือนี้มันเป็นอะไรที่จะช่วยให้คุณ ทำ mock up เอ็ม วี ขึ้นมาได้นะครับ คือหรือคุณอาจจะใช้เป็นของจริงเลยก็ได้นะ เช่นผมทำเป็น Documentary เกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย มันก็สามารถที่จะสร้างหาหาไอตัวเขาเรียกว่า clip source นะครับ หรือว่าตัว วิดีโอไฟล์วิดีโอเนี่ยแบบว่าถูกถูกต้องลิขสิทธิ์นะครับเป็นเป็น library แล้วกัน
Thailand's crocodile shows. You won't believe your eyes.
คลัง
Hey, travelers,
library ภาพ วิดีโอนะครับ
are you ready for something wild?
ที่ คุณสามารถที่จะหยิบมาใช้นะครับ
Today, we're diving into the thrilling world of Thailand's crocodile shows.
ก็คือ stock shot แหละสต็อกภาพแหละนะ ฮะเหมือนที่คุณเคย ใช้ไปเอา
Ever wondered what goes on behind the scenes of your flight?
ภาพอันนู้น นี้มาที่มันมันมี
Today, we're diving into the hidden world of airplanes and uncovering some surprising secrets.
ลิขสิทธิ์แล้ว เราจ่ายเงิน นะครับอันนี้ก็เป็นเป็น เป็นซอฟต์แวร์แอปพลิเคชัน หรือว่า เว็บไซต์อัน หนึ่งที่คุณ
From the moment you book your flight to when you land at your destination, there are countless tips and tricks that can make your journey smoother and more enjoyable.
สามารถที่จะไปดึงภาพ วิดีโอต่างๆเนี่ย เอามาใช้งาน ได้อย่างถูกต้องลิขสิทธิ์นั่นเองนะ ครับ เพราะฉะนั้น
We'll uncover why those strange birds end up planes matter,
สิ่งที่จะช่วย ได้คือว่า หนึ่งก็คือ
why pilots eat different meals,
ถ้าถ้าคน ทำเอ็ม วี หรือทำ
and some quirky facts about airplane food.
ภาพอะไรเงี้ย เราก็จะใช้ได้อย่างสบายใจนะครับ
Whether you're a frequent flyer,
ก็คือ ไม่ติดอะไรนะครับ ก็แอปอันนั้นก็เรียกว่า Pictory.ai นั่นเองนะครับ ใช่ไหม Pictory เดี๋ยว ผมเปิดก่อน Pictory Pictory เอ ไอ อ่าหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ Pictory.ai นะครับ ก็เรามาดูว่าอันนี้ก็คือ who use Pictory นะครับ ตั้งแต่ Marketing Agency YouTube Creator Content Marketer นะครับ Learning Development Professional Education Professional Business Professional นะครับ Course Creator คือต่างๆที่ทำงานเกี่ยวกับภาพเนี่ย คุณสามารถเข้ามาใช้อันนี้ได้นะครับ Get Start for free นะครับ เริ่มต้นใช้งานแบบฟรีได้นะครับ อ่า นะครับ ถ้าใช้และถูกใจก็สามารถสมัครได้ เดี๋ยวเราไปดูราคานะครับ เราไปดูราคา มีไหม pricing อ่ะ get start for free นะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูเรื่องราคากันแล้วกันครับ price อ่า ผมล็อกอินเข้าไปนะครับ อ่า มาแล้วนะครับ อืม อ่า หน้าตาก็จะหลักๆก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีสคริปต์ to video เนี่ย มันก็จะสามารถสร้างสคริปต์ได้เลยนะ generate สคริปต์มาได้เลยนะ โอเค แล้วคุณสามารถจะ block to video ก็ได้นะครับ block to video ก็ได้นะครับ ถ้าคุณสร้างบล็อกเนี่ย ก็ไปเอาลิงก์บล็อกนั้นมาแล้วก็มาใส่นะครับ edit video with เอ ไอ นะครับ ก็อันเนี้ยก็เหมือนกับว่าคุณมีวิดีโอมาอยู่แล้ว แล้วก็สามารถที่จะเอาวิดีโอเนี่ยมา ทำนู่นทำนี่ใส่ใส่สคริปต์ได้ทำอะไรได้นะครับ ก็เหมือนเหมือนเป็นโปรแกรมช่วยตัดต่อนะครับ แล้วก็มีใช้เครื่องมือ เอ ไอ ช่วยนะครับ Visual to Video เนี่ยเหมือนกับว่าคุณเอาเอาภาพหรืออะไรเนี่ย มันจะมาแปลงให้เป็นวิดีโอ Presentation ให้คุณนะครับอ่า Visual to Video นะครับอ่าส่วน PowerPoint to Video ก็อันนี้ยังไม่มานะครับ ก็เหมือนเอา PowerPoint มา มันก็จะทำให้คุณเป็นวิดีโอได้นะครับ หลักๆนะครับหลักๆที่ผมใช้ก็จะเป็น Script to Video นะครับเนาะดูว่าเราก็สามารถใส่ภาพไปได้เลยนะครับอ่ะผมแบ่งออกเป็น สอง กรณีก็คือ ถ้าคุณทำ เอ็ม วี เนี่ยคุณก็ต้องไปเลือก Stock Shot ใช่ไหมผมยกตัวอย่างนะอ่าปุ๊บเนี่ยผมบอกผมจะทำ เอ็ม วี อะไรสักอย่างแหละทำไม่เอาเอาตัวอย่างที่ผมโปรเจกต์แล้วกันที่ผมเคยทำเปิดขึ้นมาให้ดูนะครับนะฮะเช่นเอ่อสวัสดีเลสเตอร์สมมุตินะเนี่ยเข้าไปที่โปรเจกต์ใช่ไหมอ่ะอืมมันก็จะมี scene แล้วก็มีสคริปต์หรือว่าเป็นเนื้อร้องเลยเลยคุณก็ใส่ไปนะครับ คราวนี้ไอ้ตรงด้านมุมซ้ายมือเนี่ยมันจะมี visual เนี่ยนะครับเนี่ยอันเนี้ยคุณก็สามารถจะใส่ได้ว่าคุณอยากได้เป็นอะไรนะครับ search search keyword เช่นคุณจะ search คำว่าอะไรดีอะเอ่อ rock and roll แล้วกัน rock and roll นะครับเนี่ยเห็นไหมคือมันก็จะมีสต็อกภาพมาให้คุณเลย ให้คุณเลือกใช้เลยนะครับอ่านะครับ หรือคุณ search คำว่า Thailand แล้วกันนะอ่า Thailand สมมติคุณจะทำอะไรเกี่ยวกับเมืองไทยนะปุ๊บ Thailand Beach ก็ได้อ่ะสมมตินะครับสมมติคุณจะทำเกี่ยวกับท่องเที่ยวเนี่ย มันก็จะไป search Thailand Beach มาให้นะครับนะครับเนี่ยซึ่งคุณก็จะบอกเป็นมีเวลาบอกด้วยว่ากี่วินาทีคลิปนี้นะครับ ก็สามารถที่จะไปใช้แล้วก็เอามา generate ได้นะครับอ่ะเนี่ยนะอ่าไอ้พวกภาพเนี้ยก็เหมือนเป็นเป็น stock shot เป็นวิดีโอเนี่ยที่คุณสามารถจะเอามาทำผลงานต่างๆ ได้จะเป็น mock up จะเป็นงานต่างๆนะครับ ที่คุณจะเอาไปใช้เนี่ยนะครับนะอ่าส่วนด้านนี้จะเป็น audio audio เนี่ยตอนนี้มันเหมือนกับว่าเวลาคุณสร้างหนึ่งโปรเจกต์เนี่ยมันจะเลือกเพลงได้หนึ่งเพลงนะครับสมมติเอ่อเนี้ยคุณอยากได้เป็นเพลงอะไรคุณก็คลิกไปนะครับเออเนี่ยผมชอบผมก็จะใส่นี่ไว้นะครับ เออเนี่ยชอบนะครับ Take Tonight อ่ะนะครับแล้วมันก็เพลงนี้ก็จะอยู่เป็น background music ให้ ซึ่งคุณก็จะสามารถที่จะเลือกปรับ volume ได้นะครับอ่าแล้วก็ตรงมากกว่านั้นก็คือนี่ background music ใช่ไหมคุณก็จะมี voice over เนี่ย อันนี้จะเป็น voice over ที่
Allow the world to live as it chooses,
คุณสามารถที่จะ
and allow yourself.
เลือกเสียงได้นะครับภาษาไทยมีไหมตอนนี้ภาษาไทยยังไม่มีนะครับ จะมีภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาเยอรมัน อิตาลี โปรตุเกสนะครับ แล้วก็ Spanish นะครับอ่าคร่าวๆตอนนี้ที่มีให้เลือกนะถ้าคุณเท่ากับคุณมี announcer หรือว่ามีคนให้เสียงเนี่ย คนพากย์เนี่ยเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ประมาณ หกเจ็ด ภาษาเนี่ยที่มันมีอยู่ใน list นะครับอ่านะครับอ่าซึ่งคุณก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าคุณจะเอาเสียงอะไรเนี่ย เสียงก็มีให้เลือกใช้นะครับ อันนี้เป็นเสียงแบบว่าเป็นเสียงเสียงสังเคราะห์ที่เป็นคนจริงๆที่ที่ YouTube หรืออะไรเนี่ยเขาเขารองรับนะครับนะอ่านะครับ แต่ถ้าคุณไปใช้เสียงที่มันไม่ได้ไม่ได้มาตรฐานเนี่ย มันก็มันจะเป็น robot นะครับ เวลาคุณทำงานออกไป มันก็บางทีมันอาจจะใช้ไม่ได้นะครับยกตัวอย่างนี้
Welcome to Pictory. It has been shown that video increases conversion.
อ่านะครับ แต่ว่าไอ้เสียง เสียงที่เป็นอันนี้มันจะไปเอามาจากเอ่อของเอ่อ Eleven Lab นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นของ Eleven Lab ซึ่งมันจะมีโควต้าให้คุณใช้ได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับแต่ถ้าคุณถ้าคุณไม่ใช้คุณก็ไปใช้เสียงอื่นที่ไม่ใช่ Eleven Lab ก็มีให้อันนี้ใช้ฟรีทั้งหมดนะครับซึ่งมันจะมีโปรแกรมอีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งคุณไปใช้เสียงฟรี อันนี้ก็เก็บไว้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ เป็นสต็อกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปใช้โปรแกรมหนึ่งที่จะเอามาลงเสียงนะครับนะครับของไทยก็มีนะ ของไทยที่ไว้ลงเสียงเนี่ยชื่ออะไรอ่ะผมเปิดก่อนของไทยที่ใช้ลงเสียงเนี่ยมันชื่อเอ่อชื่อ voice botnoise ai นะครับ voice นะครับ voice botnoise ai ก็จะสามารถใช้เป็นเสียงได้นะครับอ่านะครับอ่าเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ให้ไม่เป็นไรนะครับอ่าคราวนี้เมื่อคุณเลือกเสียงเนี่ยเลือกเพลงไปเนี่ย voice over เนี่ยคุณก็สามารถที่จะระบุได้นะว่าอยากได้เป็นสไตล์ไหน accent ไหนนะครับ อายุเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะใช้สำหรับงานประเภทไหนนะครับ เล่าเรื่อง new เนี่ยโทนเสียงมันก็จะที่เขาคัดมาก็จะให้อันนี้เหมือนเป็นฟิลเตอร์ว่าคุณจะเลือกเสียงแบบไหนนะครับ หรือว่าคุณสามารถที่จะอัปโหลดไฟล์เพลงไฟล์เสียงเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ไป sync กับภาพได้นะครับอ่ะอันนี้สไตล์ก็ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ จะเป็นสไตล์ของแบบว่าพวก subtitle นะ เหมือนแบบ Word ที่คุณจะให้มัน pop up ในหน้าจอนะครับ text text ก็คือเลือก text นะครับ branding เอ่ออันนี้อันนี้น่าจะเป็นแบบพวกโลโก้พวกแบรนด์นะที่ Set logo font เนี่ยที่จะคุณจะเอามา pop up ข้างๆนะครับอ่าอันนี้ผมยังไม่ได้ลองเล่น Element ก็จะเป็นเนี่ยพวกภาพกราฟิกต่างๆนะครับ ที่คุณจะมาให้มัน pop up อยู่ เออ มันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยที่คุณจะให้มัน pop up อยู่ข้างในนะครับเนี่ยนะครับ มีสติ๊กเกอร์เห็นไหมปึ๊บเนี่ยอืมเนี่ยคุณก็มาใช้ได้นะครับอ่านะครับ GIF e อ่าเนี่ยเอออันนี้ก็ดีนะอ่านะครับเนี่ยซึ่งคุณจะมาให้มัน pop up อยู่ข้างในได้นะครับอ่ะ format ก็เลือก format นะครับ จะเป็น landscape เป็น portrait นะครับในเก้าต่อ สิบหก นะครับ หรือ landscape สิบหก ต่อ เก้า นะครับ หรือว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส one by one นะครับ ก็เลือกได้นะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราลองลองมา generate กันเล่น ๆ แล้วกันนะครับ ผมเลือกจากลอง blog to video นะผมมีบล็อกอยู่นะครับบล็อกผมอยู่นี่นะครับเนี่ยชื่อ around my world นะครับ ผมสร้างบล็อกไว้อยู่นะครับ around my world twenty-four dot com นะอ่าเนี่ยอันนี้ผมทำเรื่องเกี่ยวกับจระเข้อยู่เป็นภาษาอังกฤษพอดีเลยนะครับ ผมก็เอาเอา ยู อาร์ แอล เนี่ยไปใส่ดูนะครับ ลองดูดิได้ไหมปึ๊บ generate video นะครับ มันก็จะไปดึงข้อมูลคำ Word ต่างๆเนี่ยก็เหมือนคุณเอา Excel เอ้ยเอา Word เนี่ยมาใส่นั่นเองแต่วันนี้มันจะไปขโมยมาจากบล็อกที่คุณส่งลิงก์มานะครับอ่ามันก็จะไปเอาบล็อกมาอ่ามาละเดี๋ยวมันก็ process ออกมาแล้วมันก็จะ generate เป็นภาพมาให้คุณนะครับ ซึ่งภาพเนี่ยผมคิดว่าสามถึง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์บางทีคุณใช้ได้นะครับ ที่เหลือเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงจิตของคุณอยู่เนี่ยอันนี้มันจะตัดออกมาเป็นสคริปต์เห็นไหมสคริปต์ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่เท่านี้แบ่งออกเป็นเนี่ย scene หนึ่ง scene ถึง scene สิบเนี่ยอยู่ที่เท่านี้แบ่งออกเป็นสิบ scene นะครับคุณก็คลิก next เข้าไป มันก็จะ generate ภาพมาให้นะครับรอแวบหนึ่งนะครับ ระหว่างรอนะครับก็ส่งกำลังใจไปให้ผู้ประสบอุทกภัยนะครับ ทางด้านทางภาคเหนือนะเชียงรายเชียงรายนะครับ ผมเห็นแล้วโอ้โหปีนี้ท่วมหนักมากนะครับ ท่วมแบบสุดติ่งอะนะครับ ก็เป็นเป็นเป็นกำลังใจให้นะครับนะครับอ่าอ่าอันนี้ก็มาแล้วมันก็จะเป็นมีทั้งสคริปต์นะครับ แล้วก็ภาพมามีภาพมีสคริปต์นะครับ คุณจะใช้ไอ้นี่ก็ได้นะอ่าเนี่ยเห็นไหมมันจะมีภาพมาให้โชว์ให้คุณดูเนี่ยเปิบเปิบเปิบอ่ะคราวนี้ถ้าคุณอยากจะได้เสียงเนี่ยก็ไปที่ audio นะครับ ผมไปที่ audio แล้วก็ผมเลือก voice over นะครับ ผมชอบอดัมนะอดัมเนี่ย
Allow the world to live as it chooses, and allow yourself to live as you choose.
อ่าเนี่ย apply เลย ป่ะ เนี่ยนะครับรอมัน generate voice มันก็จะไปโผล่ในนั้นให้นะครับ แล้วคุณอยากจะใช้ subtitle ที่มันมีให้ หรือจะเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรก็สามารถทำได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมคิดว่า subtitle เนี่ยมันมีอยู่ใน YouTube อยู่แล้วมั้ง เราไม่ต้องใช้ก็ได้นะ นะครับ สมมุติเราก็มาคลิก preview ดูก็ได้ preview ที่เนี่ย นะครับ preview C นะ ปึ๊บเนี่ย แป๊บนึงนะครับ
If you prefer a more relaxed pace, Nong Nooch Tropical Garden in Pattaya offers a
ปุ๊บ อ้าวเดี๋ยวนะเออผมกดผิด เวลาใช้เมาส์แม็กเวลาเลื่อนแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยเบื่ออย่างเงี้ยอ่ะอันนี้อ่ะใหม่ นะครับ
Imagine sitting just feet away from a massive croc, jaws wide open, as a trainer casually strolls over and sticks their hand inside. Intrigued? Keep watching to discover the top crocodile shows in Thailand that will leave you breathless.
อ่าเห็นไหมมันก็จะมีมี ให้นะครับ อืม อันนี้จะเป็นสคริปต์ส่วนถ้าคุณไม่ชอบเนี่ยคุณไม่ชอบเนี่ยฟังแล้วไม่ชอบคุณก็ ไปเปลี่ยน เอ่อไปเปลี่ยนเอานะครับไปเปลี่ยนเอานะครับอ่ะ อันนี้ก็เป็นอันนึงนะผมเซฟให้ดูอันนึงนะครับส่วนถ้าคุณมีสคริปต์อยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาเปิดสคริปต์แล้วใส่เข้าไปแล้วให้มัน generate ดูว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะ นะครับอ่ะงั้นเราเดี๋ยวเราทำใหม่นะครับ เมื่อกี้ผมเลือก Block to Video ถูกไหมอันนี้จะเป็น Script to Video นะครับ เอ่อสคริปต์ผมมีไหมเอ่ยเดี๋ยวผมดูสคริปต์แป๊บนึงนะครับ ปึ๊บ ผมใส่สคริปต์เข้าไปนะครับ นี่เราก็ใช้ชื่อเรื่องว่า Top Crocodile Show in Thailand นะครับ นะครับ อ่า นี่ครับ โอเค อืม อ่านะครับ อ่านี่คือสคริปต์ของผมที่ผมทำนะครับอ่า ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรยากนะครับก็ใช้ ChatGPT นะครับจะ Chat จี พี ที นะครับสร้างมันขึ้นมานะครับแล้วก็ให้มันเขียนสคริปต์มานะครับ อ่า นี่แล้วเราก็ proceed proceed เข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยเลือก คนอ่านนะครับ นั่นเองนะครับแล้วเราก็ไปตัดต่อเสร็จแล้วเราก็ export ออกไปแล้วก็ไปตัดต่อนะครับ ส่วนจริงๆแล้วมันก็รวมไปนะ คนทำ เอ็ม วี ก็เหมือนเราก็มาหาภาพจากในเนี้ยนะครับ เราก็มาหาภาพแล้วก็ผมก็ใส่เนื้อเพลงเข้าไปนะครับ แล้วให้มัน generate ออกมานะครับ แล้วเราก็อยากได้ภาพเนี่ยเราก็จะดูโทนแล้วว่า ไอ เอ ไอ เนี่ยที่มันช่วย generate ภาพกับ keyword ของเราเนี่ยมันตรงไหมนะครับ ถ้าอันไหนไม่ตรงเราก็เปลี่ยนเราก็เลือกซีนใหม่เท่านั้นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดไฟล์ที่ผมเลือกไว้ให้ดูนะครับ ส่วนใหญ่ก็ผมก็จะเลือกเพลงเนี่ยออกมา หนึ่ง เพลงนะครับ แล้วก็ export ตอน export มันจะ export เสียงแยกได้นะครับ เพลงแยกได้นะครับ แล้วก็ export เพลงแยกออกมา หนึ่ง อันนะครับ มาเก็บไว้เป็น background music นะครับไฟล์เนี่ยจะได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ต่อโปรเจกต์หนึ่งนะครับ คุณจะ create ได้ประมาณ maximum ใน ยี่สิบ นาที แล้วก็ถ้าเกินก็มันก็จะตัดไปแค่ ยี่สิบ นาทีนะครับ ดูดิอย่างเงี้ย โอ้โห มันใช้ตั้ง แปดสิบสี่ ซีนนะ คลิป short นะ ก็เยอะอยู่นะครับ มาเนี่ยมาละ อ่ะ คราวนี้เราคุณก็ต้องไปเลือก ไปเลือกเสียง audio นะครับ audio เนี่ย อ่ะ สมมุติจะเลือกเพลงก่อน mood ผมก็ต้องเป็น mood แบบว่า เอ่อ passion หน่อยได้ไหม มี mood อะไรบ้างเนี่ย beautiful drama romantic abstract emotional emotional หน่อยเดี๋ยวฮะปึ๊บ ให้มันให้มันเลือกสไตล์ออกมานะครับสำหรับ ที วี Theme Heroic Nature Beauty นะ Adventure อ่ะนะครับ Adventure ขึ้นไป Gen ก็จะเป็นแบบว่า Gen ไม่เท่าไหร่อ่ะ สมมติฟังนี่ดูก่อนอืมเออนี่ได้นะ โอ้โห อันนี้แปดศูนย์เลยหรือเปล่าเนี่ยเออ ผมเอาเลยเนี่ย ไม่ต้องคิดมาก กองขึ้นมาก็ได้ละ โดนละ Turbo Town นะครับปาสมมติอ่านี่นะ Voice over นะ ผมเลือกเป็นอดัมนะ Generate Apply ไปปาบอ่าเนี่ยมันจะมีโควต้าบอกแล้วคุณใช้ไปเท่าไหร่นะครับเนี่ยอ่าต่อเดือนนะ ต่อเดือน โควต้าต่อเดือนนะนะครับ อันนี้ผมสมัครไปรายปีไปนะครับอ่า รอ generate ไปนะครับ จริงๆแล้วผมลืมไปนะครับ จริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยเราควรจะ generate อะจากเสียงเสียงคนธรรมดาแบบไม่ใช่ไม่ใช่ตัว multi lang multilingual ไปก่อนนะครับ เหมือนเป็นแบบเสียงเสียงปกติที่ยังไม่ได้ใช้ไอตัว professional จาก Eleven Lab อะนะครับ เพื่อเป็นไกด์ไง จะได้ไม่เสียเครดิตนะครับ ผมผมลืมข้าม step นี้ไปนะครับ ถ้าถ้าเริ่มแรกเลยเนี่ยให้ generate จากเสียงธรรมดาไปก่อน แล้วก็ภาพลงตัวเราค่อยกลับมาย้อนกลับมาใช้เสียงจากนักพากย์ที่เป็น professional นะครับ เสียงพากย์ที่มันแบบว่าดูมีมีอารมณ์มากกว่านะครับ จาก Eleven Lab นะ อ่ะไม่เป็นไรนี่ก็แค่ให้ลองให้เห็นภาพมากกว่านะครับอย่าง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ละ โอเค อ่ะเราก็ลอง preview ดูนะครับ
So, you're thinking about the top crocodile shows in Thailand?
อ่ะนะมันก็จะมีเนี่ยตามสคริปต์ไปเลยนะครับ อืม อันนี้ค่อนข้างที่ที่จะแบบนะก็ not bad นะ เออ อันนี้แหละต้องแก้เนี่ย เดี๋ยวค่อยมาตัดแก้เนี่ยนะครับ คือหลักโดยรวมคร่าวๆเนี่ย ทั้งหมดใช้ไปกี่นาทีเนี่ย โอ้เยอะเหมือนกันนะ โอ้โห เยอะเยอะเยอะแปดสิบสี่ซีนเนี่ยทั้งหมดกี่นาทีเนี่ยหกนาทีนะครับวิดีโอ duration หกนาทีนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีอะไรเลยก็ preview ดูนะครับ แล้วก็ generate ภาพออกมานะครับ ไม่ชอบซีนไหนคุณก็ตัดเปลี่ยนออกไปนะครับอ่ะไม่ชอบตรงไหนก็ไปเลือกตัดเปลี่ยนออกไป เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาให้ดูตอนจบท้ายๆแล้วกันนะ เดี๋ยวได้ไม่เสียเวลานะครับ นี่เป็นคร่าวๆนะครับ อ่าส่วนส่วนเอ่ออย่างที่บอกคุณก็สามารถที่จะไปเลือกซีนได้ ผมผมใส่คำว่า crocodile เงี้ยปุ๊บเนี่ยไม่ไม่ใช่ดิ ใน visual นะครับตรงเนี้ยคุณก็ใส่ไป crocodile นะครับอ่ามันก็จะไปหาซีน crocodile มาให้คุณนะครับ แต่คราวนี้ถ้าคุณใช้เนี่ยคุณก็ต้องดูว่าเออมัน reference คืออะไรจะใช้ reference crocodile บ้านเราต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยบางทีมันอยู่ที่วัตถุประสงค์ที่คุณจะใช้นะคลิปอะนะครับ ถ้ามันไม่ได้บ่งบอกสถานที่เนี่ยก็ไม่มีใครสนใจก็ใช้ได้นะครับ ก็ผมก็ถือว่าเออมันก็เป็นอันหนึ่งที่ที่เป็นประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมคิดว่าคุณจะเป็นประโยชน์ได้ เช่น คุณก็สามารถที่จะเอ่อเรียนรู้สมมุติคุณอยากเป็น produce อะไรสักอย่างเนี่ย บางทีมันไปหาภาพหาอะไรที่มันเป็นแบบใช้ได้แบบถูกลิขสิทธิ์มันมันบางทีมันก็ยากนะ แต่เนี้ยมันจะเป็นคลังภาพใหญ่ๆให้คุณหยิบภาพเนี่ยมาวางนะครับ ให้เป็นบางทีเป็นไอเดียเป็น guideline นะครับ มันก็จะทำให้คุณ scope งานลงไปได้นะครับ หรือคุณเอาไปใช้จริงเลยก็ได้นะครับ มันก็เป็นอะไรที่สามารถที่ทำให้คุณนั่นได้นะครับ คุณก็ไปดูของผมก็จะมีในส่วนใหญ่ผมใช้เนี่ย ผมเปิดให้ดูก็ได้อะเอ่อผมผมผมพูดบล็อกเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ Bangkok นะครับอ่า ผมก็จะมีวิดีโอไว้ใน YouTube นะครับ วิดีโอเนี่ยก็จะทำจากอันนี้แหละ หายไปไหนเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับ ก็
Don't be surprised if you hear people calling you Farang.
เนี่ยก็มาจาก คลังภาพนี่แหละนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เอามาจากนี่แหละนะครับ Pictory นะครับ
Eat paw and nightlife that'll keep you dancing till dawn. Oh, and if you're into diving or snorkeling, you've hit the jackpot.
นะครับ อ่า
East, the heart of Isan. Swim east to Isan, where the real flavor of Thai.
เนาะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งนะครับที่สำหรับคนที่อยากจะทำใช้ เอ็ม วี นะครับ ผมก็มีเพลงต่างๆที่ผมทำขึ้นมานะครับ เอ่อก็ส่วนใหญ่ก็เป็น เอ ไอ แหละครับนะฮะก็ เอ ไอ แล้วก็ เอ่อ สร้างรวมๆใช้นู่นนี่นั่นนะครับ ฟรีบ้างไม่ฟรีบ้างนะครับ ก็บางอันก็ฟรีส่วนใหญ่จะฟรีนะครับ นะฮะถ้านั่นก็ เสียเงินก็พยายามเสียที่ถูกที่สุดแล้วกันนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะเป็นคลิปคลังภาพ นะฮะนะ โอเคอ่ะนี่ก็ฝากไว้นะครับ ก็ถือว่า น่าจะเป็นประโยชน์กับสำหรับคนที่อยากจะทำมิวสิกวิดีโอทำ documentary นะครับ หรือว่าทำงาน create ต่างๆ ที่ต้องการภาพคลังภาพนะครับ เอ่ออีกอันหนึ่งมันก็จะมี ที่คุณเอาไปใช้ได้ฟรีนะ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะ มันจะชื่อว่า ชื่อว่าอะไรนะ Pixel วะ Pixel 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 Studio ว่าอะไรนะ Free Stock เนี่ยเออ Pixel เนี่ยนะครับ Pixel เนี่ยนะ นี่ free photo นะครับหรือวิดีโอก็จะมีให้เลือกนะครับ อ่าอันนี้คือฟรีเลยคุณ search ไปเลยอ่ะสมมติ search Thailand เนี่ยปุ๊บ นะครับอ่านะมันก็จะมีเนี่ยคลิปเนี่ยคุณก็ไปดาวน์โหลดมาใช้ได้เลย นะครับพวกนี้เป็นฟรี royalty นะครับใช้ได้ไม่เสียเงินนะครับ ก็มีเยอะอยู่นะ เนาะก็แต่บางทีบางบางทีถ้าเราเฉพาะเจาะจงไปเนี่ยคุณต้องไป search เนี่ยเช่นจะไปเยาวราชอะไรอย่างเงี้ยต้องไปหาให้ให้มันถูกเยาวราชนึกออกใช่ไหมแต่ถ้าคุณพูดแบบ by general ทั่วไป Bangkok อะไรเงี้ยมันก็มีคลิปที่คุณสามารถจะเอามาใช้ได้นะครับ เนาะอ่ะ เออก็ฝากไว้นะครับวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็ลองเล่นกันดูลองทำกันดูเออเราไปดูราคาเราไปดูราคานิดนึงนะครับ Pictory นะครับ Pictory อยู่นี่อ่ะ pricing นะครับ ก็จะตกประมาณ ยี่สิบ เหรียญต่อหนึ่ง หนึ่ง user นะ ยี่สิบ เหรียญนะครับ ก็จะใช้ได้ สองร้อย วิดีโอ minute สองร้อย นาทีนะครับ เลือกได้ สอง ล้าน royalty free video โอ้เยอะพออยู่แล้วนะครับ นะฮะ แล้วก็ unlimited เดี๋ยวนะ unlimited standard voice นะครับ in seven language นะครับ อ่ะ ก็เลือกได้ เจ็ด ภาษานะครับ no watermark นะครับ basic เอ ไอ tool ใช้ เอ ไอ tool ได้นะครับ หรือว่าถ้าจะ professional ขึ้นมาหน่อยนะครับ คุณก็จะได้ หกร้อย minute นะครับนะครับ สร้างแล้วก็มีผักคลังภาพที่ใหญ่ขึ้นถึง สิบสอง ล้านคลังข้างในนะครับ แล้วก็ ร้อยยี่สิบ นาทีเอ่อ Eleven Lab เอ ไอ Voice นะครับอ่านะครับ โอ้โห ถ้าเป็นทีมใช้ สาม user ขึ้นไปก็ ร้อย เหรียญ per month นะครับ หรือถ้าเป็นแบบว่าองค์กรขนาดใหญ่ต้องใช้เยอะๆ ก็ไป ห้า คนขึ้นไปเนี่ย ก็ไป talk กับเขาเลยไปคุยกับเขานะครับ อ่ะ พวกนี้ก็free trial นะครับ ลองไปใช้ดูนะครับ ส่วนใครสนใจเนี่ยผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับ แล้วก็มีโค้ดลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ลองดูนะครับ ก็ผมก็ลองขอส่วนลดจากเขานะครับ เผื่อพวกเราต้องการนะครับ ก็จะได้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เท่าไหร่ สิบหก เหรียญนะครับ อันนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ สามสิบ สามสิบสอง เหรียญใช่ไหมสี่อ่ะ ประมาณนี้ สามสิบ เหรียญ สามสิบสอง เหรียญนะครับ ก็ลดไปได้เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ ก็ตกเดือนละพันหนึ่งก็ผมว่าก็คุ้มนะ ถ้าคุณทำงานนะครับ อันนี้เท่าไหร่เองเนี่ย สิบสอง เหรียญก็ ห้าร้อย ใช่ไหมแถวๆนี้นะ สี่ห้าร้อย ต่อเดือน ผมว่าว่าคุ้มนะครับ ก็ลองดูนะครับ หรือถ้าคุณคุณจ่ายเป็นถ้าคุณจ่ายเป็นรายเดือนจะแพงขึ้นมาหน่อย อันนี้เป็นเป็นเป็น yearly นะครับ yearly plan นะครับ ก็จะลด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าเป็นจ่ายเป็นรายเดือนแบบใช้เดือนเดียวเนี่ย ก็ ยี่สิบห้า แล้วก็ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ เหรียญก็ประมาณ แปดร้อย แปด เก้าร้อย นะครับ อ่าก็ลองดูนะนี่ราคานะครับ ก็ลองไปทดลองเล่นกันดูนะครับ ดูรายละเอียดนะครับ โอเค ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ยังไงก็ถ้าใครอยากจะดู เออ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นนี่เลย ลิงก์ฝากลิงก์ตัวทำเว็บไซต์นะครับ ก็ไปใช้พอดีผมลองทำเว็บไซต์ดูนะครับ ผมว่ามันเร็วง่ายและเข้าใจง่ายนะครับเอ่อห้านาทีสิบนาทีคุณสร้างเว็บไซต์ได้แบบฟึบขึ้นมาเลยนะครับ ไม่ต่างจากสมัยก่อนนะครับ ต้องมานู่นนี่นั่นนะครับ เดี๋ยวนี้เว็บไซต์มันแบบว่าทำให้คุณทำงานง่ายใช้ เอ ไอ หาภาพ generate นู่น generate นี่มันคิดให้คุณแบบว่าพร้อมใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวฝากลิงก์ไว้นะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับกดไลค์ Subscribe Notification นะครับ ปักตะไคร้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องดีๆกันนะครับ จาก Daddy Pick นะครับ สวัสดีเลสเตอร์ด้วยนะ อย่าลืมฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Thailand's crocodile shows. You won't believe your eyes. Hey, travelers, are you ready for something wild? Today, we're diving into the thrilling world of Thailand's crocodile shows.
Ever wondered what goes on behind the scenes of your flight? Today, we're diving into the hidden world of airplanes and uncovering some surprising secrets. From the moment you book your flight to when you land at your destination, there are countless tips and tricks that can make your journey smoother and more enjoyable.
Let's show you the world, just you and me. We can be free.
Blue is the color we wear with pride. Leicester dreams where memories collide. Foxes run wild under the sky so wide, in the city where legends reside.